สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐแอฟริกาใต้ในการที่นายเนลสันแมนเดลาอดีตประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐแอฟริกาใต้ถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2556 ความว่าพระท่านประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐแอฟริกาใต้กรุงพริทอเรียข้าพเจ้าและพระราชินีเศร้าสลดใจอย่างยิ่งที่ได้ทราบว่านายเนลสันแมนเดลาอดีตประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐแอฟริกาใต้ถึงแก่อสัญกรรมข้าพเจ้าและพระราชินีขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมายังท่านและครอบครัวของท่านอดีตประธานาธิบดีรวมทั้งประชาชนชาวแอฟริกาใต้ในการสูญเสียที่ไม่อาจทดแทนได้ของบุคคลสำคัญท่านนี้ซึ่งจะได้รับการจดจำถึงการอุทิศตนเพื่อก่อให้เกิดสันติสุขขึ้นในประเทศรวมไปถึงนานาประเทศในโลกด้วยพระปรมาภิไธยภูมิพลอดุลยเดชปร.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2556 วันนี้เวลา 10:37 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2556 ณ พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยพระบรมมหาราชวังโอกาสนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติโดยเสด็จด้วยเมื่อเสด็จเข้าสู่ท้องพระโรงหน้าพระที่นั่งจักรพรรดิพิมานได้พระราชทานเงินแก่ข้าราชการผู้ทำหน้าที่โหรหลวงบูชาเทพดานพเคราะห์แล้วเสด็จขึ้นพระที่นั่งไพศาลทักษิณทรงจุดธูปเทียนบูชาพระสยามเทวาธิราชจากนั้นเสด็จออกพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธรูปและเครื่องนมัสการทรงประเคนภัตตาหารเมื่อพระสงฆ์รับพระราชทานฉันเสร็จแล้วสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์วัดปากน้ำถวายพระธรรมเทศนามงคลวิเศษซึ่งต่างจากการถวายเทศในงานพระราชพิธีอื่นๆพระสงฆ์ถวายพระพรชัยมงคลคาถา จบแล้วสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมเครื่องบูชากันเทศทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่สมเด็จพระราชาคณะพระราชาคณะทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลาจากนั้นทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการหน้าพระแท่นนพปฎลมหาเศวตฉัตรแล้วเสด็จพระราชดำเนินกลับ วันนี้เวลา 13:24 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกทรงเกี่ยวข้าวในแปลงนาสาธิตโครงการทำนาในพื้นที่ว่างเปล่าอันเนื่องมาจากพระราชดำริณแปลงสาธิตการเกษตรที่ 5 ร่วมกับนักเรียนนายร้อยชมรมโครงการตามแนวพระราชดำริและเกษตรกรเป็นข้าวเจ้าหอมขาวดอกมะลิ 105 ที่ทรงปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ด้วยวิธีโยนกล้าในพื้นที่ 3 ไร่ 92 ตารางวาเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมาเพื่อใช้ในกิจกรรมโรงสีข้าวพระราชทานในโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและโรงเรียนใกล้เคียงคาดว่าจะให้ผลผลิตไร่ละ 400 กิโลกรัมข้าวเจ้าหอมขาวดอกมะลิ 105 เป็นพันธุ์ข้าวไวต่อช่วงแสงปลูกได้เฉพาะฤดูนาปีเมื่อหุงต้มมีกลิ่นหอมและอ่อนนุ่มโอกาสนี้พระราชทานรวงข้าวแก่ผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยผู้ว่าราชการจังหวัดเลขาธิการกปร.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนอกจากนี้ยังทรงเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวโพดหวานบนคันนาซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ศูนย์วิจัยข้าวปทุมธานีสำนักวิจัยและพัฒนาข้าวกรมการข้าวจัดขึ้นในฤดูนาปี 2556 รวมทั้งปลูกข้าวแบบเกษตรเคมีด้วยวิธีใช้รถปักดำในพื้นที่ 4 ไร่ 13 ตารางวาเพื่อใช้เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวส่วนอีกกิจกรรมคือการสร้างระบบนิเวศวิศวกรรมด้วยการปลูกพืชล้มลุกและพืชไร่บนคันนาที่เป็นพืชผักสวนครัวและพืชพื้นบ้านเพื่อเก็บผลผลิตและให้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของแมลงศัตรูธรรมชาติเช่นแตงกวาถั่วพุ่มบวบข้าวโพดและถั่วฝักยาว เวลา 15:08 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงแทนพระองค์ณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นายสุเมธตันติเวชกุลประธานกรรมการมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะกรรมการมูลนิธินำคณะบุคคลทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ดังนี้ นายไพบูลย์นิติตะวันนายกสมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้าและคณะกรรมการสมาคมทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ นายโชติโสพลพนิษฐ์ประธานกรรมการบริษัทกรีนสปอร์ตประเทศไทยจำกัดและคณะกรรมการบริษัททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ นายประสันเชื้อพานิชนายกสมาคมนิสิตเก่าคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและคณะกรรมการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันกอล์ฟดังกล่าวโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายอนันต์สิริแสงทักษิณประธานกรรมการตรวจสอบบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดและคณะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินเลขที่ 868 ตั้งอยู่ที่ตำบลชิงโคอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาเพื่อส่งใช้ประโยชน์ตามพระราชอัธยาศัย ต่อจากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ พลอากาศตรีจักรพงษ์หอมไกรลาศหัวหน้าแผนกศิลปาชีพ 904 พร้อมคณะกรรมการที่ปรึกษาแผนกศิลปาชีพ 904 ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี 2556 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายธานีธัญโพธรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนำข้าราชการจังหวัดนครปฐมประธานชมรมกล้วยไม้สมาชิกชมรมกล้วยไม้และที่ปรึกษาชมรมกล้วยไม้จังหวัดนครปฐมทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายกล้วยไม้พร้อมสารชีวพันธุ์เพื่อทรงปลูกและทรงใช้ในวังสระปทุม นายสมพงษ์นครศรีประธานกรรมการมูลนิธิคุณากรในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะกรรมการและที่ปรึกษามูลนิธิคุณากรในพระราชูปถัมภ์ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายแพทย์สมพงษ์จันทขันธ์ประธานมูลนิธิเศรษฐภักดีและคณะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิอนันทมหิดล นายสมพงษ์นำศรีเจริญสุขกรรมการผู้จัดการบริษัทจักรพรรดิซาวจำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันแรลลี่การกุศลครั้งที่ 15 โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางเฉลียวและนางสาวกัญญรัตน์ประจำแถวทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายลลิตถนอมสิงห์ผู้ช่วยเลขาธิการสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนานำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ คณะผู้บริหารบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายถังน้ำสะอาดจากเม็ดพลาสติกแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2556 เพื่อพระราชทานไปใช้ในโครงการของมูลนิธิชัยพัฒนา คณะผู้บริหารบริษัทโนเกียประเทศไทยจำกัดทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดกิจกรรมภายใต้โครงการ We Can Do เพื่อสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นายมนเทียนบุญตันอุปนายกสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยและคณะนำผู้ชนะเลิศการประกวดอ่านและเขียนอักษรเบรลครั้งที่ 18 รับพระราชทานโล่รางวัล นายเจนจัดภักดีไทยผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานีนำคณะกรรมการจัดการประกวดดนตรีไทยนักเรียนระดับภาคใต้ครั้งที่ 6 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและผู้ชนะเลิศการประกวดดนตรีไทยวงเครื่องสายผสมปี่พาทย์เครื่องคู่และวงอังกะลุงระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษากราบบังคมทูลรายงานผลการจัดการประกวด คณะผู้บริหารสำนักงานส่งเสริมสวัสดิภาพและพิทักษ์เด็กผู้ด้อยโอกาสและผู้สูงอายุและคณะผู้บริหารธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนนำคณะกรรมการและผู้ที่เกี่ยวข้องในการจัดการประกวดดนตรีไทยระดับมัธยมศึกษาประลองเพลงประเลงมโหรีครั้งที่ 27 ประจำปี 2555 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและเยาวชนที่ชนะการประกวดกราบบังคมทูลรายงานผลการจัดงาน ต่อจากนั้นเวลา 15:59 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงแทนพระองค์ณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีนำรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารคณะกรรมการและคณะผู้บริหารบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดพร้อมผู้สนับสนุนโครงการ 99 ล้านถวายไทยองค์ราชันทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายสิ่งสะสมพิเศษ 99 ล้านถวายไทยองค์ราชันและทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดโครงการดังกล่าวกับเงินที่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดร่วมสมทบทุนอีกส่วนหนึ่งเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 เสร็จแล้วสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้โอเตนวินเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาประจำประเทศไทยกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่พ้นจากตำแหน่งหน้าที่ เวลา 17:35 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารศูนย์เรียนรู้สุขภาวะสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.เขตสาทรเพื่อเป็นศูนย์กลางการขับเคลื่อนและพัฒนาระบบเรียนรู้สุขภาพในระดับสากลออกแบบภายในตามแนวคิดสถาปัตยกรรมสีเขียวเพื่อเป็นอาคารประหยัดพลังงานเป็นมิตรกับสังคมและสิ่งแวดล้อมควบคู่กับการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีที่ช่วยประหยัดพลังงานรวมทั้งจัดการเรียนรู้ผ่านชุดนิทรรศการเส้นทางสร้างสุขภายใต้แนวคิดร่วมสร้างประเทศไทยให้น่าอยู่คุณทำได้นอกจากนี้ยังให้บริการสารสนเทศหลากหลายผ่านห้องสมุดสร้างปัญญามีศิลปะจากแรงบันดาลใจและประติมากรรมของศิลปินจากแนวคิดการเดินทางของความสุขอาคารนี้ยังส่งเสริมการขึ้นลงบันไดแทนการใช้ลิฟต์เพื่อให้เจ้าหน้าที่และประชาชนมีกิจกรรมทางกายตามแนวคิดแค่ขยับเท่ากับเริ่มออกกำลังกายตั้งแต่เปิดให้บริการอย่างไม่เป็นทางการเมื่อปลายปี 2555 มีผู้สมัครสมาชิกแล้วกว่า 30,000 คน ประชาชนเข้าใช้บริการของศูนย์เรียนรู้ผ่านทุกช่องทางกว่า 600,000 คน และเกิดแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตอย่างมีสุข ต่อมาในตอนค่ำสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยทอดพระเนตรการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ชุดศึกกุมภกันตอนโมกขศักดิ์ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดแสดงโขนเป็นประจำทุกปีเริ่มตั้งแต่ปี 2552 เพื่อเผยแพร่นาฏศิลป์ชั้นสูงอันเก่าแก่ของไทยอีกทั้งเพื่อให้คนรุ่นใหม่มีส่วนร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทยให้อยู่สืบไปและในปี 2556 ได้เลือกบทรามเกียรติ์ชุดกุมภกรรณตอนโมกขศักดิ์ที่สอดแทรกคุณธรรมหลายเรื่อง เช่นธรรมะย่อมชนะอธรรม การเสียสละเพื่อส่วนรวม นอกจากนี้ฉากสำคัญต่างๆ ยังใช้เทคนิคการแสดงสมัยใหม่ผสมผสาน เพื่อให้ตื่นเต้นเร้าใจยิ่งขึ้น และยังเปิดโอกาสให้นักแสดงนาฏศิลป์รุ่นใหม่ ร่วมสืบสานศิลปะวัฒนธรรมของชาติ และรับการถ่ายทอดวิชาความรู้จากครูอาจารย์ศิลปินแห่งชาติ และผู้เชี่ยวชาญพิเศษด้วย วันนี้เวลา 10 นาฬิกาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จไปยังโรงแรมเซ็นทราแกรนด์พลาซ่าลาดพร้าวทรงเปิดประชุมวิชาการ ICS Asia Pacific Federation Congress 2013 ซึ่งสมาคมวิทยาลัยศัลยแพทย์นานาชาติแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดขึ้นระหว่างวันที่ 5 ถึง 7 ธันวาคมนี้ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ด้านศัลยแพทย์ และศาสตร์ที่เกี่ยวข้อง ระหว่างศัลยแพทย์นักวิทยาศาสตร์ทั้งในและต่างประเทศ รวมทั้งส่งเสริมศิลปะวิทยาศาสตร์ของการศัลยกรรม และวิทยาศาสตร์สัมพันธ์ทางการแพทย์ มีผู้เข้าร่วมประชุมกว่า 300 คน และวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิทั้งชาวไทยและต่างประเทศร่วมบรรยาย นอกจากนี้ในปี 2555 ถึง 2556 สมาคมได้ดำเนินโครงการศัลยแพทย์เพื่อแผ่นดินช่วยเหลือประชาชนในภูมิภาค และพัฒนาวิชาการและการศึกษาแก่แพทย์บุคลากรทางการแพทย์ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา 85 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา 80 พรรษา และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงเจริญพระชนมพรรษา 60 พรรษาดำเนินโครงการแล้วใน 8 จังหวัด รวมทั้งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว วันนี้เวลา 15:45 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปยังโรงแรมอมรีวอเตอร์เกตทรงเปิดงานด้วยรักจากพ่อ ซึ่งมูลนิธิร่วมน้ำใจต้านภัยเอดส์จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 86 พรรษา และด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีความรักมีพระเมตตาต่อปวงชนชาวไทยมาตลอดระยะเวลากว่า 60 ปีที่ผ่านมานอกจากนี้ยังมุ่งเน้นให้เยาวชนคนรุ่นใหม่รำลึกถึงพระคุณของบิดาด้วย เนื่องจากสถาบันครอบครัวเป็นส่วนสำคัญที่สุดของสังคมปัจจุบัน โดยรายได้ทั้งหมดจากการจัดงานดังกล่าวจะนำไปสมทบกองทุนมูลนิธิร่วมน้ำใจต้านภัยเอดส์สำหรับเป็นค่าอาหารแก่เด็กกำพร้าที่บิดามารดาเสียชีวิตจากโรคเอดส์ ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นำข้าราชการและประสบนิกรชาวหัวหินทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเครื่องราชสักการะเฉลิมพระเกียรติ เช้าวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายดิษฐรวัชโรไทยรองเลขาธิการพระราชวังออกรับเครื่องราชสักการะและผ่านพุ่มเฉลิมพระเกียรติบริเวณวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยนายวีระศรีวัฒนตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดนำหัวหน้าส่วนราชการและประสบนิกรชาวหัวหินทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 86 พรรษา โอกาสนี้ยังร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีมหาราชาแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้วยพระวิริยะอุตสาหะและพระอัจฉริยภาพเพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขของประสบนิกรชาวไทยทั้งแผ่นดินตลอดระยะเวลาอันยาวนาน เช่นเดียวกับนายจรินทร์สวนแก้วประธานมูลนิธิ 5 ธันวามหาราชพลตำรวจเอกสุนทรซ้ายขวัญประธานอนุกรรมการฝ่ายอัญเชิญเครื่องราชสักการะพร้อมด้วยข้าราชการทุกหมู่เหล่าร่วมอัญเชิญเครื่องราชสักการะเฉลิมพระเกียรติจากมณฑลพิธีท้องสนามหลวงมายังพระราชวังดุสิตทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ